จากคลิปที่มีคนนำไปโพสต์ลงใน TikTok นะคะว่ากินปลาไหลสดๆเลยอะค่ะ ทางด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิจัยโรคปรสิตออกมาเตือนเลยนะคะว่าการกินปลาไหลสดๆแบบนั้นเสี่ยงรับพยาธิตัวจี๊ดเข้าไปในร่างกายอันตรายถึงชีวิตค่ะ จากกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งชื่อว่าบ่าวชุมแพพาแซบค่ะถ่ายคลิปตัวเองกินปลาไหลสดๆทั้งตัวปลาไหลตัวเป็นๆเลยนะคะ แล้วในคลิปนั้นเนี่ยก็มีผู้เข้าชมมากกว่า เจ็ดแสน ครั้ง ซึ่งทางด้านคุณหมอจากสถาบันต่างๆเห็นคลิปแล้ว พากันออกมาเตือนค่ะ บอกว่าแบบนี้เนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ โดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพัฒน์ รัตนพิทูล นักวิจัยจากศูนย์วิจัยโรคปรสิต สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เปิดเผยว่า ในคลิปนั้นเป็นปลาประเภทปลาไหล หรือว่านอกจากปลาไหลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกแล้วก็ปลาอีกหลายชนิด รวมไปถึงกบกุ้งไร จะมีตัวอ่อนของพยาธิตัวจี๊ดอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งมีงานวิจัยจากทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ได้มีการนำปลาไหลมาตรวจหาพยาธิค่ะ โดยพบว่าพยาธิที่สามารถทำให้ผู้ติดเชื้อเสียชีวิตได้ คือพยาธิตัวจี๊ด ซึ่งพยาธิตัวจี๊ดจะก่อความอันตราย โดยการชอนชัยไปตามอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นผิวหนัง ตา สมอง ถ้าหากพยาธิชอนชัยไปบริเวณผิวหนังส่วนอื่นๆ อาจจะทำให้เกิดอาการบวมตามอวัยวะไปเรื่อยๆ ตามการเคลื่อนที่ของพยาธิ บางรายอาจจะมีการปวดหรือคันร่วมด้วย และถ้าหากพยาธิชอนชัยเข้าไปยังอวัยวะสำคัญ อาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงได้ อย่างเช่นพยาธิเข้าไปที่สมอง อาจจะเกิดภาวะสมองอักเสบ หากพยาธิเข้าไปในดวงตาก็อาจจะทำให้ตาบอด ซึ่งการติดเชื้อพยาธิชนิดนี้เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ไปฟังเสียงนักวิจัยกันนะคะ
ในช่องข่าวหลายๆช่องนะครับที่นำเสนอกันก็คือมี ท่านหลายๆท่านแหละนะครับมากินพวกปลาไหลดิบนะครับก็ในปลาไหลดิบเองนี่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยรู้ว่ามันมีอะไรที่น่ากลัวอยู่อยู่ในนี้นะครับซึ่งในพวกปลาไหลดิบมันก็จะมีอย่างเงี้ยครับ เอ่อก็คือพยาธิตัวจี๊ดนะครับ Gnathostoma spinigerum เป็นพยาธิตัวจี๊ดที่เป็นพยาธิตัวกลมอะครับที่มีอยู่ในพวกปลาไหลปลาดุกปลาช่อนปลาอะไรต่างๆหรือกุ้งไหลนะครับถ้าหากว่ากินปลาไหลดิบๆอย่างที่ในคลิปข่าวนะครับก็เสี่ยงต่อการที่จะติดพยาธินี้สูงพอสมควรนะครับเพราะว่า ในการที่ มีนักวิจัยหลายๆที่นะครับไปสำรวจเอาปลาจากตลาดอะไรพวกเหล่านี้ปลาไหลนะฮะมาแล้วก็มาตรวจเนี่ยพบโอ้โหสูงสูงมากนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลากินปลาไหลดิบเข้าไปเนี่ยเสี่ยงต่อการติดพยาธินี้แล้วท่านก็จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเพราะว่าพยาธิมันสามารถใช้ไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆได้แล้วมันก็จะโดยเฉพาะไปที่สมองนี่ก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยครับ
เนอกจากพยาธิตัวจี๊ดแล้วอีกหนึ่งชนิดค่ะก็คือพยาธิหัวหนามก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งพยาธิหัวหนามเนี่ยสามารถชอนไชทะลุลำไส้ได้ค่ะ ดังนั้นทางด้านนักวิจัยฝากเตือนมานะคะว่าสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วกำลังอยากจะกินตาม อย่าคิดที่จะทำตามเลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันไม่มียาเฉพาะที่สามารถช่วยรักษาโรคติดเชื้อพยาธิตัวจี๊ดให้หายขาดได้ค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับท่านใดที่กินเข้าไปแล้ว แล้วเริ่มมีอาการ เพื่อเป็นการป้องกันพยาธิเคลื่อนที่ไปยังอวัยวะสำคัญจนเกิดภาวะแทรกซ้อน ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ควรรีบเข้ารับการรักษาทันทีที่เริ่มมีอาการนะคะ